ໄອລິນມາບິກຊີຄ່ະທຸກຄົນ ມາຫຼິ້ນອັນນີ້ ມາຫຼິ້ນຂອງເລ່ນ <laughs> ມາຫຼິ້ນຂອງເລ່ນຢູ່ບິກຊີເນາະ ໄອລິນເນາະ ແມ່ນເນາະ ມ່ວນເນາະ ໄອລິນ ນີ້ ໂອ້ ວ້າວ สนุกสนุกเลยเนาะ
สองรอบแล้วอะ
เหรอ
ใช่ เมื่อกี้พูดสองรอบแล้ว
สองรอบเลย โอ้ สองรอบเลย โน่ ฮะ ໄອອຸ່ນຂີ່ບໍ່ ໄອລິນ? ໄອອຸ່ນ ໄອອຸ່ນຂີ່ບໍ່? ນະ ອ້າວ ໄອລິນ ໃຫ້ນ້ອງຂີ່ນຳແດ່ລູກ. ຫຍັບໄປແດ່ ຫຍັບໄປແດ່. ໂອ້ ຢືນບໍ່ນີ້ ຢືນບໍ່ນັ່ງ. ໂອ້ ດີໃຈ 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 ດີໃຈແຮງ ດີໃຈແຮງ. ໂອ້ ແປກໆ ແປກໆ. ເອົາ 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 ເຮັດແນວໃດບາດນີ້? ເອົາ <laughs> ບໍ່ຍອມນັ່ງເລີຍ ຢືນຢ່າງດຽວ. ຢືນຢ່າງດຽວ ຢືນຢ່າງດຽວ. ໃສ ອໍ ໂອ້ ສະບາຍດີ ໄອອຸ່ນກັບໄອລິນ. ມື້ນີ້ມາເລາະບິກຊີຄ່ະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ມາເລາະບິກຊີເນາະ ໄອລິນເນາະ. ຮະ? ແຕະບັດແລ້ວບໍ່ໄປເລີຍ ສອງອັນເລີຍ ສອງເທື່ອເລີຍ ແຕະກໍບໍ່ໄປ. ສົງໄສມັນເສຍ. มันจะเอาเงินเราไหมอะ อ้าว ไออุ่นนั่งแล้วไหม ໂອ້ ບິກຊີ ນີ້ ຄົນບໍ່ຫຼາຍ ຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍດອກ ບິກຊີມື້ນີ້ບໍ່ແມ່ນວັນຢຸດເນາະ. ຕຶດໆໆໆ ວ້າວ โอ้ ไออุ่นนั่งนั่นเลยเหรอ โอ้ ไออุ่นหาวนอนนะ ไออุ่นหาวนอนแล้ว ໂອ້ ລົດໄຟນີ້ກໍໄດ້ດົນຢູ່ເດ້ນີ້ ແມ່ນວ່າຊິເບິດແລ້ວ ໄອລິນ ເບິດແລ້ວ ປູນປູນແລ້ວ. ວ້າວ ໝົດແລ້ວ.
มาทางนี้เลย
หรือยัง จบหรือยัง ໂອ້ ກຣີດພ້ອມ ໂອ້ ພຸ້ນນະ <laughs> ໂອ້ มันจะลง โอ้ เพิ่นเห็นอัน เพิ่นเห็นน้องคนนั้น <laughs> กรี๊ดใส่ กรี๊ดใส่เขา เห็นเด็กด้วยกันก็กรี๊ดใส่ละบัดนี้ โอ้ โอ้ กระโดดเยอะนี่ไอริน ฮะ
มันมีเสียงแปลกๆ ด้วย
เสียงแปลกๆ เสียงแบบใดลูก เสียงแบบใดแปลกๆ ลูก ก็ไม่ดังปิดๆ เหรอคะ โอ้ ดังปิดๆ เลย อ๋อ เอาไปตีหัวพ่อ ว้า จ๊ะเอ๋
ไม่เอาหนูไปโรงเรียนนะ หนูก็ตีหัวพ่อเลย
โอ้ พ่อไม่ไปโรงเรียนตีหัวพ่อเลยเหรอลูก
ใช่ครับ ไม่ใช่ หนูไปโรงเรียนหนูก็ตีหัวพ่อเลย
ว้าว ตีหัวพ่อเลย เจ็บไหน เจ็บเข่า
นั่งนี่
เออ เออ ยืดออก เออ
ไป โอ้ย เหยียบขาข่อย
เหยียบขาตัวเองเฉย
กอดไว้ กอดน้องไว้
เอ๊ะ ไออุ่นจะเอาอะไร แว่น แว่น กระเป๋า
แม่ แพมเพิร์ส
แพมเพิร์ส
ฟันก็จะหมด
ซื้อไหมล่ะ นี่ นี่ ไปไหนแล้วนะ นี่ไง
แม่ น้ำยาบ้วนปาก
เออ นี่ไง ยาสีฟัน 175 บาท
น้ำยาบ้วนปาก
โอ้ น้ำยาบ้วนปากหนูจะเอาเหรอ
ใช่
นี่ของไอรินก็หมดแล้วนะ ไอรินก็ไม่มียาสีฟันเลย เอ้ย ไอรินเอาไหมยาสีฟันอันนี้
เอา
โอ้ น่ารักมาก
น้ำยาบ้วนปาก
นี่เอาน้ำยาสี
อันนี้แหละ
นี่ นี่ ยาสีฟันนี่
อ่ะ
แม่หนูเอาน้ำยาบ้วนปาก
ไออุ่นเอาไหม
แม่หนูเอาน้ำยาบ้วนปาก
อันนี้อะไรอ่ะ น่ารักจัง
แม่หนูเอาน้ำยาบ้วนปาก
ไอรินมันเผ็ดนะหนู ไหน โอ้โห ลูกโป่งไอรินเห็นยังเนี่ย
เห็นแล้ว
เห็นป่ะลูกโป่งอ่ะ ไออุ่นเป็นไร ไออุ่นยังมาหาแม่เหรอ ไออุ่นจะยืนอ่ะ ไอรินน้องจะยืน โอ้ <laughs> โอ้ สวยจังเลยนี่ เปียกอะไรอ่ะ เปียกอะไร ขนม เอาไหมมาม่า เอาไหมมาม่า อันนี้ไม่มีมาม่า อันนี้มีแต่ขนม ขนมเยอะมาก มีแต่ขนม นี่ อิหยังอ่ะ ฮะ โอ้ บิ๊กซีมุกดาหาร เอาลงได้ไหมล่ะ ลงได้ปะล่ะ ฮะ เอาไปไหนแล้ว ไอริน จ๊ะเอ๋ เอา ไอรินหาย จ๊ะเอ๋ เอา มาตรงไหน ตรงนี้ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไอรินระวังมันล้ม ฮะ จ๊ะเอ๋ โอ้ย ไอรินเดินเล่นบิ๊กซีสนุกเลยเนี่ย สนุกเลยเนี่ย ไปอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว โอ้ จ๊ะเอ๋ใครเอ่ย แม่อยู่พี้ แม่อยู่พี้ ไอรินอยู่ไสนะ จ๊ะเอ๋ ว้าว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ดูอะไรนะ อ๋อ จะพาไปดูเสื้อผ้า โอเค โอเค มีชุดอะไรบ้างคะ อลินแนะนำหน่อย แนะนำหน่อย ชุดอะไรบ้าง ชุดอะไรอีก ชุดไข่มุกก็มีเหรอ ไหน ไหนอ่ะ ไหนมีชุดไดโนเสาร์ตรงไหนเอ่ย นี่ โอ้ ชุด 100 นี่ โอ้โห นี่ ใครอยากได้นี่ 100 บาทนี่ ชุดสวยๆ โอ้ นี่ชุดนอนนะคะ ชุดนอนไดโนเสาร์ มีหลายลายเลย มีหลายสีเลย โอ้ อ๋อ นึกว่าชินจัง ไม่ใช่ชินจังนะ แต่เป็นลายการ์ตูนนี่ เห็นไหม ชุดละ 120 เลย นี่เล่นอะไรอ่ะ เนี่ย กระเป๋า ABC ไหนกระเป๋า ABC ไหนกระเป๋า ABC อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป ห้ามเอาไปเล่น เอาไว้ขาย เอาไว้ขาย เดี๋ยวมันจะเปื้อน อย่าเอาออกมา อย่าเอาออกมา มาเก็บไว้ดีๆ เก็บไว้ดีๆ โอ้ ลดราคาเยอะเลยเนี่ย เอา อย่าออกไปวะ เก็บดีๆ เก็บดีๆ เก็บ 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 ไม่เอา ไม่เอา อุ้ย แต่ฉันไม่ชอบตัวนี้อ่ะ สีขาวนี่ สีขาวจั๊วะนี่ นี่ นี่ สีขาวจั๊วะนี่ นี่ นี่ ตัวนี้นี่ ตัวสีขาวจั๊วะนี่ เอลิเห็นบ่ สีขาวจั๊วะนี่
ก็มันจะเลอะ
เออ ตัวนี้ เออ ตัวนี้แหละ แม่ว่าแม่ชอบตัวนี้นะ สวยดี
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
เมื่อ 1,200 บาท 1,090 บาท เยอะมาก
มันอยู่กับพี่อันนี้
เออ อู้ กระเป๋าเยอะเลย ลดราคาเยอะเลย 1,090 1,090 1,090 เยอะเลย 1,200 ก็มี
ไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอา
อันนี้ก็